อึบ อึบ อึบโอ้โหอึดจริงๆ
เฮ้ย
กลับมาครับ
แข็งแรงว่ะเอ้าคุณผู้ชมมาแล้วเหรอ
ครับผม
ไปเอากำลังกายเพลินเลยนะคะเข้าสู่ช่วงนี้ค่ะกับช่วง
ใช่
We Update
ครับผม วันนี้พี่เหมียวจะพาผมไปอัปเดตกันที่ไหนฮะ
โอ้โหเอาเป็นว่าเรียกได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะต้องสนใจอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตข่าวสาร
ครับ อืม ครับ
ที่น่าสนใจทุกเม็ดทุกนาทีกันเลยทีเดียว
สนใจมาก ถ้าพลาดชมถือว่าตกเทรนด์ใช่ไหม
เอาเอาเอาเออไปไปไปเลยดีกว่า
เอาเลยโอเคครับวันนี้พี่เหมียวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะฮะไปอัปเดตที่ไหนนะครับ ติดตามพวกเราสองคนไปได้เลยครับ ไปเลย ต่อพี่เหมียว
เฮ้ย
สำหรับการอัปเดตในวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ห้องประชุมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ภราดาดร.ชำนาญเหล่ารักผลผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ให้เกียรติเป็นประธานแถลงข่าวลงนามความร่วมมือ สร้างนักกีฬาบาสเกตบอลระหว่าง โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีกับสโมสรบาสเกตบอลไฮเทค พร้อมด้วยคุณนิพนธ์ ชวลิตมนเทียน ประธานสโมสรบาสเกตบอลไฮเทค โดยเริ่มจากการจัดโครงการ HI-TECH Summer Camp สองพันสิบสาม ณ สนามบาสเกตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โดยมีผู้ฝึกสอนบาสเกตบอลที่มีประสบการณ์ นักกีฬาทีมชาติ อดีตทีมชาติ และยังมีนักกีฬาฝีมือดีอีกหลายท่าน พร้อมจะสอนความรู้ทักษะพื้นฐาน ไปจนถึงการเล่นบาสเกตบอลระดับสูงที่ถูกต้องให้กับเยาวชนไทยที่สนใจ และเหมียวกับปาเก้ก็ได้ตามไปเก็บภาพบรรยากาศภายในแคมป์มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเหมียวกับปาเก้ค่ะมาอยู่ที่ HI-TECH ASSUMPTION Summer Camp ค่ะ
ใช่แล้วครับ อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงยิมนะครับ
โอ้เห็นข้างหลังเขาเล่นบาสกันใหญ่เลยเอ๊ะ Summer Camp อะไรจะเกี่ยวกับบาสอยากรู้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้มาพูดคุยกับเราสองคนดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วครับพี่เหมียว น่าจะ ครับ ตามเราสองคนไปเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ผู้รู้แล้วนะคะ เรามาอยู่กับโค้ชแซกแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห แหม เห็นน้องๆเขาซ้อมกันแบบว่าคึกคักสนุกสนานเหมียว
ครับผม
ใช่
อยากรู้ว่าเอ่อ summer camp ที่พูดถึงเนี่ยมันเกี่ยวกับบาสโดยตรงเลยหรือว่ามีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ summer camp นี่เป็นชื่อเต็มๆของของแคมป์นี้ก็คือ HI-TECH ASSUMPTION Summer Camp
อ
ค่ะ
ซึ่งสโมสร
ืม
HI-TECH ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนอัสสัมชัญเพื่อที่ทำโครงการบาสเกตบอล
ครับ
ของของโรงเรียนอัสสัมชัญ เอ่อทางบาเดอร์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเขามีนโยบายอยากส่งเสริมเยาวชน
ครับ
ให้เล่นกีฬา
ค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายเดียวกับทางท่านประธานสโมสรคือเฮียต่ายคุณนิพนธ์ชลิตมนเทียน
ครับ
ก็เลย ตั้งโครงการนี้ขึ้นในช่วงซัมเมอร์สำหรับเด็กต่างจังหวัด
อ๋อ
แล้วก็มีเสียงเรียกร้องจากจากเฟซหน้าเฟซว่าอยากให้อยากได้รับการอบรม training จากสโมสรก็เลย เอ่อเป็นจุดริเริ่มของโครงการนี้
ตายแล้วตายแล้วอันนี้
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
ที่ที่ที่เห็นเนี่ยถามนิดนึงค่ะ เป็นเป็นเป็นครูฝึกสอนหรือว่ามาเข้าแคมป์คะเนี่ย
อ๋อผมมาเข้าแคมป์ครับ
มาเข้าแคมป์เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลย
เอามาเป็นเป็นเป็นผู้ฝึกสอนครับ
อ๋อมีมุกมีมุกนะ
อ๋อ
ว่าเห็นถือซะแบบนี้นะ
พี่เตะครับพี่เตะใช่พี่เตะ
อันนี้มันอะไรอ่ะ มวยหรือเปล่ามวย
อ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ไว้อ่าแทกหรือ bump อะฮะ
อ๋อ
ในทางภาษาบาสเกตบอลเรียกว่า bump
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
เราไม่กลัวกันแล้วครับ
แล้วไปหาต่อดีกว่า
ขอบคุณนะครับ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
นี่ครับพี่เหมียว เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อไปเลยนะครับว่า น้องๆเขาทำอะไรกันอยู่เนาะ
เออ เห็นเห็นอยู่ตรงนู้นทำอะไร
ใช่ครับ
น้องขาน้องขาต่อแถวทำอะไรกันอยู่อะคะ
ซ้อมชูตครับ
อ๋อ อันนี้คือแถวซ้อมชูด
ซ้อมชุด
ครับผม
คือเขาจะแบ่งเป็นลายเลยใช่ไหมตรงนู้นแบบว่า contact อันนี้ชูด แต่แต่ปกติได้ซ้อมหมดทุกอันเลยปะ
ก็ ก็ไม่หมดครับเพราะผมเล่นคนละตำแหน่งกับพวกที่ซ้อม
อ๋อ
อ๋อ
กัน
มันแล้วแต่ตำแหน่งด้วยใช่ไหมฮะ
เซนเตอร์จะแยกอยู่อีกแป้นหนึ่งครับ
อืมแล้วน้องอย่าง
ซ้อมตามตำแหน่งนะ
ใช่ใช่อย่างน้องนี่มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนครับ
ปราจีนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
อ๋อ
เล่นเป็นตัวโรงเรียนอะไรหรือเปล่า
เป็นตัวโรงเรียนครับ
นี่นี่นี่คือเหงื่อเพราะร้อนเพราะออกกำลังกายหรือว่าร้อนที่ยิมมันไม่มีอากาศ
ทั้งสองอย่างครับ
อ๋อทั้งสองอย่างนะ
เออนะ สนุกไหม
ก็สนุกครับได้ความรู้ด้วยได้ร่างกายด้วย
ค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมค่ะ
อื
ขอบคุณมากค่ะ
มขอบคุณนะครับกาย
ขอบคุณค่ะ ไปต่อไปต่อ
ครับ ผมสนใจอยู่คนหนึ่งครับพี่เหมียว
ใครใครคนไหนคนไหน
ผู้หญิงเลย
ไหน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 
นี่ครับพี่เหมียวตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้หญิงกี่คนที่อยู่ในนี้ ในแคมป์ร้อยคนใช่ไหมคะ มีผู้หญิงเพียงแค่ห้าคน
ขยับมาใกล้ๆพี่ก็ได้ครับพี่ไม่กัดพี่ไม่กัดนะโอเคหนูมาจากจังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดไหนเอ่ย กรุงเทพ
กรุงเทพ
เทพหนูอยู่ในตำแหน่งไหนคะ
อ๋อหลบคู่ต่อสู้
การ์ดกับปีกเล่นสองอย่าง
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ก็มากันได้ก็สนุกดี
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังงงเลยว่าผมทำอะไร
อายุ อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดนี่เริ่มเล่นบาสมาตั้งแต่กี่ขวบ
สิบเอ็ดครับ
สิบขวบครับ
โอ
โอ้โหนี่มาห้นูมาจากจังหวัดไหนนี่
กรุงเทพครับ
อ่า
กรุงเทพมหานครเรียนที่ไหนครับ
ปัญญทรัพย์ครับ
ค่ะ
ปัญญาทรัพย์
แล้วตอนที่อยู่ที่โรงเรียนหนูเป็นตัวโรงเรียนไหมหรือว่ายังไม่เคยได้เข้าบาสเลย
ไม่เคยครับ
อ
แต่ที่มานี่คือชือบเหรอใครผลักดันมาเปล่า
ม
แม่พ่อ
แม่บอก
แม่แม่ผลักดันหรือแม่บังคับให้มาครับ
เราชอบปะชอบเอง
<laughs> เป็นไงสนุกไหม
ขอแม่มา
สนุกไหมครับสนุกไหม
หนูครับ
อืมตั้งแต่พี่เห็นเนี่ยเห็นหนูอายุเหมือนกับอายุน้อยสุดหรือเปล่า
ครับ
โอ้โหสิบเอ็ดคืออายุน้อยสุดแล้วพี่เหมียว
ค่ะแล้วในอนาคตคิดว่าตัวเองอยากจะแบบว่าเป็นตัวโรงเรียนไหมที่มาเข้าแคมป์เนี่ยได้สิ่งดีๆไปเนี่ยจะไปต่อยอดไหม
ไม่ครับ
อืม
อ่าชอบแค่แบบว่าเล่นเฉยๆอ่า
ครับ
อืม
นะคะอันนี้
ถือว่าน่ารักเลยทีเดียวอายุสิบเอ็ดปีมาเข้าแคมป์
แล้วเรามาเข้าแคมป์เล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ่า
กาครับ
เฮ้ยเป็นการ์ดเป็นการ์ดตัวเล็กเป็นการ์ดด้วยนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยเอาไปซ้อมต่อนะคะขอบคุณมากครับ
อื ม นะครับขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะมานี่โอ้โหได้อีกหนึ่งคนแล้วนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเป็นเด็กที่อยู่ในในกลุ่มโตเอ๊ะเขาเขาแยกตามอายุหรือเขาแยกตามส่วนที่เล่น
เขาแยกตำแหน่งครับ
อ๋อเล่นตำแหน่งอะไรคะ
เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์นี่ต้องตัวสูงเหรอ
ก็สูงครับเหมือนพวกพี่ๆเขานะ
มองฝั่งนี้เห็นแต่ละคนโอ้โหสูงสูงทั้งนั้นเลยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยสูงขนาดนี้
สิบห้าครับ
โห
อือหือสิบห้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร
มากับเพื่อนกี่คน
มาคนเดียวครับ
เฮ้ยแสดงว่าใจรักมากเลยหรือว่าเราเป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียนอะไรอยู่แล้วปะ
โอ้โห
ก็ใจรักด้วยครับเป็นนักกีฬาด้วยก็อยากมาแบบซ้อมกับพวกพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นตัวโรงเรียน
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นมาเข้าแคมป์เจ็ดวันหกคืนเนี่ยเราเราได้มากกว่าที่ที่เราเคยซ้อมกับเพื่อนๆมาเคล็ดลับเยอะกว่าเดิมไหม
อืม
เยอะมากๆครับ
อืม
สุดยอดมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะไปซ้อมต่อได้เลย
ขอบคุณนะครับ
แหมแต่ละคน
เป็นไงล่ะพี่เหมียว
แต่ละคน
ผมว่าแล้วผมหาพี่เหมียวไม่เจอพี่เหมียววิ่งไปตามเลย
โอ้ยไปซ่อนซ่อนอยู่ในน้องไปคว้ามือมาเลย
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นพี่เหมียวแล้วคุณผู้ชมจะไม่ต้องสงสัยนะ
อ่ะ
ผมว่าพี่เหมียวหายไปไหน
โอ้
หันไปที มาอยู่ข้างๆเขาอยู่อย่างนี้ละ
ก็ นั่งเล็งยืนเล็งน้องอยู่รอน้องเขาซ้อมเออพอน้องเขาซ้อมเสร็จก็พามานี่แหละนะคะ
ใช่ไหม อ๋อ อ๋อมาให้คุณผู้ชมได้รับ
แหมภาพบรรยากาศแคมป์ในวันนี้นะคะก็สนุกสนานมากๆเลยสำหรับปีหน้าน้องๆคนไหนที่อยากจะมาก็ห้ามพลาดเลยนะคะกับ
ชมนะ ครับ ครับ อือฮึ ครับ
HI-TECH Summer
แคมป์
Camp
ใช่แล้วล่ะครับ
อืมนะคะแหมไปไปกันเลยดีกว่า
ไปครับผม